สวัสดีค่ะคริส หอวังนะคะ ตอนนี้นะคะก็อยู่กับ PETHIPSTER ค่ะ วันนี้ก็ถ่ายแฟชั่นกับหนังสือ PETHIPSTER นะคะ ก็สไตลิสต์ทีมงานก็คือคุณหน้าคุณตากันดีค่ะ แต่ที่ยากเนี่ย เพราะว่าไม่ได้เป็นเราแค่คนเดียว มีอีกคนหนึ่งมาด้วย วันนี้มีโอโทโร่มาด้วยค่ะ โอโทโร่เป็นแมวที่คริสกับพลอย adopt มาค่ะ มีคนเคยทิ้งเขาอยู่ที่โรงพยาบาล แล้วก็ไม่มาเอาเขาไปเลย ก็เลยเนี่ยค่ะ เอาเขามาเลี้ยงแบงกอค่ะ ประมาณ3 ขวบค่ะ เคยถ่ายกับโอเด้ง กับโอเลี้ยงก็เป็นแมวเหมือนกันค่ะอีก2ตัวที่อยู่ที่บ้านตอนนั้นเคยถ่าย เป็น ชุดชั้นในคอลเลกชันชุดชั้นในคอลเลกชันนั้นก็คือเป็นคอลเลกชันที่แบบเป็นแมวแมวทั้งหมดอะไรเงี้ยก็เลยเอาน้องแมวที่บ้านมาแจมด้วย แล้วพอดีสไตลิสต์ตอนนั้นเนี่ย ก็เป็นคนที่รักแมวมากเขาก็มีแมวประมาณแบบ10ตัวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเอาแมวของเขามารวมด้วย ค่ะ เคยถ่ายกับหมาหมาถ่ายง่ายกว่าแมวเยอะมาก หมามันแบบ หมามันอยากอยู่ในซีนอะ วันนี้ค่ะ วันนี้ยากที่สุดเพราะว่าเหมือนคนมันเยอะที่มันเล็กใช่ไหมคะ แล้วก็โอโทโร่เขาเป็นแมวอะบังคับเขามากไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ก็ หรือว่าใจเราสงสารเขาก็ไม่รู้ว่าเหมือนไม่อยากไปบังคับเขามาก ถ้าเลี้ยงสัตว์อะไรก็คือปล่อยเลยไม่มีกรงอ่ะ ก็เลยแบบเวลาบังคับใครแล้วเราจะรู้สึกแบบ ปล่อยมันไปเลยปล่อยมันไปเลยปล่อยมันไปเลยอย่าบังคับมันอย่างเงี้ยค่ะ โอโทโร่อยู่กับน้องพลอยก็ไม่ได้สนิทกันมากขนาดแบบนอนด้วยกันทุกวันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าโอโทโร่จริงๆอ่ะตอนอยู่บ้านอ่ะอยู่ห้องคริสนะ นอนกับแม่ หมา6แมว4ค่ะ พอแล้วค่ะเยอะแล้วค่ะ หมา6แมว4ที่บ้านมี4คน ก็14คนแล้วนะ พี่เลี้ยงมีแค่2คนเองพี่เลี้ยงเหนื่อยมากแล้ว จริงๆโอโทโร่เป็นแมวที่ชอบถ่ายรูปนะ คือ พลอยหรือว่าพลอยอ่ะเขาชอบถ่ายโอโทโร่เยอะก็ไม่รู้ว่ามันชอบหรือเปล่าแต่เห็นเขาในสื่อเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดว่าอาจจะแบบว่าไม่ได้ยากมากในการมาถ่ายแต่วันเนี้ยคริสเองอาจจะสงสารเขาด้วยไงไม่อยากจะบังคับเขามากแต่เราก็ได้รูปดีๆหลายรูปแล้วแหละ เคยไปช่วยแรคคูนมาตัวหนึ่งแล้วก็ส่งให้น้องภูผาที่เขาใหญ่คือช่วยเพราะว่าเหมือนเขาโดนทรมานอะไรเงี้ยก็ไปซื้อเลย บอกว่าขอโทษนะคะหนูขอซื้อได้ไหมอะไรเงี้ยหนูก็อยากเลี้ยงค่ะจริงๆเราแค่อยากจะช่วยให้เขาออกมาจากการที่เขาต้องอยู่ในกรงตลอด 24 ชั่วโมง ก็เลย เนี่ยมีแรคคูนอยู่ที่บ้านประมาณ2 คืน รู้เลยว่าอยากเลี้ยงแรคคูนแรคคูนน่ารักมากมันเหมือนลิงผสมแมวอ่ะคือมันปีนป่ายได้ผสมหมาด้วยแต่มือมันเนี่ยเป็นนิ้วนิ้วนิ้วอย่างเงี้ยแต่ปรากฏอยู่ได้แค่2 วันอยู่ไม่ได้จ้ะฉันเลี้ยงแรคคูนในบ้านไม่ได้แรคคูนเป็นสัตว์ที่อยู่ในบ้านยากมาก เธอเขาเปิดขวดครีมเขาเปิดขวดแชมพูแล้วก็เทรวมกันลงไปในซิงค์แล้วเขาก็วนเล่นอย่างนี้นะ คือเปิดห้องน้ำไปเป็นแบบ ไฟไหม้หรือเปล่าอย่างนี้เลยคือมันซนมากคือลองคิดว่าถ้าเกิดว่าแมวที่คุณเลี้ยงอยู่ที่บ้านที่มันกระโดดไปตรงไหนก็ได้มันจะชอบไปอยู่ในที่สูงๆอยู่ในที่ประหลาดๆแต่ถ้าแมวพวกนั้นมีมือแล้วเปิดแล้วควักแล้วเล่นแล้วผสมคุณว่าบ้านคุณจะเป็นยังไงคะตายแน่ๆมีคนเคยบอกว่าเหมือน otter อะ นากป่ะนาก ตัวนากอะเหมือนไอ้แมวน้ำตัวเล็กอะ ตัวนากอะ มีคนบอกว่าหน้าเหมือนอุ้ย น่ารักเหมือนกันเนาะ <laughs> หรือความ hyper ก็ไม่รู้นะ ฟึบอย่างเงี้ย ค่ะก็เดี๋ยวสำหรับตอนนี้นะคะก็ให้ติดตามในช่องหอวังซิสเตอร์ของ YouTube ของพวกเราไปก่อนนะคะแต่ว่าในปีหน้าเนี่ยเดี๋ยวน่าจะมีละครให้ติดตามกันแน่นอนค่ะ